ค่ะ สวัสดีค่ะยายแหน๋วคนสวยค่ะ มื้อนี้สิมากินแบบ <laughs> กินอีหยังล่ะน้อกิน มีฮอทดอกทอดปอเปี๊ยะค่ะทอดเห็ดเห็ดเข็มทองค่ะ โอ้เบิ่ง จัดก่อนเด้อจัดจานจักบาทกันเด้อมันคือบ่เด่นคือเด่นแต่คนแท้น้อ เออนี่ อืมเอาซ้อนขึ้นมันยังสูงบ่ มันบ่สูงนะลูกเอาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดบ่ทันแล้วคือว่า สูงโพดบ่ฮึนี่ สูงไปบ่พอดีบ่นี่ลูก โอเคเนาะ มามาพี่น้องมานี่น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มเออมีช้อนใส่น้ำตัวนี้ อือเอาช้อนมาออกมานี่ โอ้นี่ก็มี บักแอปเปิลน้อย <laughs> มีบักแอปแอปเปิลน้อยนำเด้อค่ะพี่น้องนี่ตาฮักตาฮักตะปอตะแปะ เออ เอออ่ะอ่ะ มีฮอทดอกนำโอ้ อืมเอามือจับกินโลดบ่ อันนี้ทอดเห็ดเข็มทองค่ะ ทอดเห็ดเข็มใส่แผ่นเจียวเนาะแม่นแผ่นเจียวอยู่เด้เนาะ เบิ่งซิมึงจักอันก่อนเด้อ เออได้บ่ โอ้โห อืมอืม อืม กินเล่นซื่อๆค่ะ กับข้าวกินแล้วข้าว อ๋อ อืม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 โอ้ว่าไงมันบัง อืม อืม อืมอืมอืม ที่มึงบังจักหน่อยเนาะอืม เอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้หน่อย อันนี้คือฮอทดอก อืม น้ำหมูแรงของเขา หกโมงกว่าหรออากาศมันหนาวก็เลยเอาผ้ามาห่ม อืมหนาวหนาว อืมอืม อืม
หมีตาตีมึงเด้
น้ำจิ้ม อืมอืม อืม อันที่สองแซ่บค่ะ
ทำอะไรกิน
อืมแซ่บค่ะค่ะ มาค่ะมามาเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่มาเด้อ อืม อืม ถ่ายคลิปผมอร่อยมาก แอบผักก่อน เดี๋ยวตัวจริงเสียงจริงเขาจะลงมากิน <laughs> อืมอืม อีกบาทนึง กินหลายบ่ได้ค่ะ เขาเอิ่นหยังก่อน มันสตรอเบอรี่เขาเอิ่นหยังอ่ะ
ไขมัน
อืมอืมหืม อืม แอปเปิ้ล เอากินหลังกล้องค่ะ โอเคค่ะยายแหนวคนสวยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย